เวอร์จิล ฟาน ไดจ์คกำลังตกเป็นเป้าสายตาของแฟนบอลลิเวอร์พูลส่วนใหญ่ในขณะนี้ กองหลังชาวดัตช์วัย สามสิบสี่ ปี จ่ายบอลเฉียงจนนำไปสู่ประตูที่เสียไป และฟอร์มการเล่นในช่วงหลังของเขาก็ยังต่ำกว่ามาตรฐาน พาดหัวข่าวของ บี บี ซี Sports ระบุว่า ฟาน ไดจ์ต่อสู้กับความตกต่ำภายใต้เงาแห่งความยิ่งใหญ่ของเขาในเวลานี้ ในเกมกับซันเดอร์แลนด์ ความสนใจหลักๆ หลังจบเกมนั้นไปอยู่ที่กัปตันทีมอย่างฟาน ไดจ์ค ซึ่งเป็นกำลังหลักของลิเวอร์พูลมาหลายปี แต่ตอนนี้ระดับการเล่นของเขากำลังลดลงอย่างเห็นได้ชัด และลดลงไปอย่างมากอีกด้วย ณ ตอนนี้แนวรับของลิเวอร์พูลดูไม่มั่นคง นับตั้งแต่ผู้จัดการทีมอาร์เนอร์ และฝ่ายบริหารของสโมสรดำเนินการปรับโครงสร้างทีม ด้วยงบประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เห็นผลใดๆเลย ขณะเดียวกัน ฟาน ไดจ์คดูเหมือนจะสูญเสียออร่าที่เขามีตั้งแต่ย้ายมาในปี สองพันสิบแปด ไปแล้ว และความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากทีมบริหารที่นำโดยริชาร์ด ฮิวส์ผู้อำนวยการกีฬาของสโมสร ก็คือการพลาดคว้าตัวมาร์คเกฮีจากคริสตัลพาเลสมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และยิ่งผิดพลาดมากขึ้น เมื่อเขาไม่มีแผนสำรองในการคว้าตัวกองหลังเป้าหมายอื่น เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับนี้